เชื่อไหมครับ ขนาดชาวอเมริกันที่กินเบอร์เกอร์กันเป็นว่าเล่นก็ยังต้องยอมแพ้ เรื่องนี้ทำเอาคนไทยอย่างเรายิ้มแก้มปริเลยครับ เมื่อมีคู่รักสามีภรรยาชาวอเมริกันบินลัดฟ้ามาเที่ยวเมืองไทย แล้วเจอฤทธิ์สตรีทฟู้ดของบ้านเราเข้าไป ถึงกับไปไม่เป็นเลยครับ พวกเขาบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การกินข้าวเท่านั้น แต่มันคือสวรรค์ของนักกินชัดๆ รสชาติมาครบเลย เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดสะใจแบบที่หาที่ไหนไม่ได้ แต่จุดพีคที่สุดที่ทำเอาผมเองยังต้องขยี้หูฟังซ้ำก็คือ ตอนที่พวกเขาได้ลองชิมเบอร์เกอร์ในร้านของคนไทยครับ คลิปนี้มาจากช่อง Ongdee on a Trip ของคุณองเดรแล้วก็ภรรยาครับ ทั้งคู่เป็นชาวอเมริกันที่ชอบออกเดินทางท่องเที่ยวไปรอบโลก แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์การเดินทางในต่างประเทศแบบสบายๆ ในมุมมองของนักเดินทางจริงๆ ซึ่งพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นทำช่องนี้ได้ไม่นานนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนเท่านั้น แต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้ว จะต้องตามไปกดติดตามพวกเขาอย่างแน่นอนครับ ทั้งคู่เริ่มต้นคลิปกันที่ร้านรุ่งเรืองก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครับ พอมาถึงหน้าร้านก็เจอเข้ากับบรรยากาศที่เรียกได้ว่าสุดแสนจะวุ่นวายกันเลย คือในร้านคนเต็มทุกโต๊ะ นอกร้านคนก็ออกมาออกันจนแทบจะล้นฟุตบาท แต่เขามองว่านี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของร้านอาหาร มันดูคึกคักแล้วก็ชวนให้ตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยเลยครับ ยืนรอกันอยู่สักพักก็มีพนักงานเอาเมนูมาให้ คือให้ลูกค้าที่ยืนรออยู่นอกร้านเนี่ยได้สั่งก๋วยเตี๋ยวกันไว้ก่อนเลย ตอนได้โต๊ะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาสั่งกันอีกรอบ ทั้งคู่ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไปกันคนละชาม รับบัตรคิวไว้ แล้วก็ยืนรอต่อหน้าร้านอีกสักพักใหญ่ๆครับ ตอนที่รออยู่นั้น คุณองเดเขาก็ส่องเข้าไปในร้านตลอดเลยนะครับ คือดูโน่นดูนี่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นตลอด แล้วก็แอบนับด้วยครับว่าร้านนี้เนี่ยได้มิชลินทุกปีเลย ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงทุกวันนี้ เราก็ยังบอกอีกว่ารางวัลเยอะขนาดนี้แต่ราคาอาหารกลับถูกเอามากๆ สักพักพวกเขาก็ได้ที่นั่งครับ บรรยากาศในร้านวุ่นวายมาก เหมือนข้างนอกไม่ผิดเลย ลูกค้าก็รีบ แม่ค้าก็รีบดูวุ่นวายไปหมดนะครับ แต่เอาจริงๆผมว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดต่อของคุณอังเดรด้วยล่ะ คือเขาใส่เสียงประกอบซะเร้าใจเลย อย่างกับหนังแอคชั่นนะฮะ จากนั้นก๋วยเตี๋ยวของทั้งคู่ก็ถูกยกมาเสิร์ฟครับ คุณอังเดรก็เริ่มชิมจากหมูบดก่อนเลย แล้วก็พยักหน้าออกมาอย่างพอใจครับ จากนั้นก็ลองกินเส้นกินน้ำซุปทีละอย่างก่อนที่จะกินรวมๆกันแบบปกติ เขาบอกตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไมร้านนี้ถึงได้มิชลินทุกปี ทำไมคนมากมายถึงมายืนเข้าคิวกันหน้าร้าน เพื่อให้ได้กินมันสักชามหนึ่ง เพราะมันอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลย ทั้งหมูทั้งเส้นแล้วก็น้ำซุปด้วย อร่อยแบบนี้อย่าว่าแต่รอ สิบถึงยี่สิบ นาทีเลย ให้รอเป็นชั่วโมงก็ได้ คุ้มมากๆ นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าชามนี้เนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย มันอร่อยสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว แล้วก็ตามธรรมเนียมฝรั่งนะครับ ได้กินอาหารอร่อยขนาดนี้ก็เลยต้องเรียกเชฟมาชมซะหน่อย แต่ป้าแม่ครัวน่าจะยุ่งอะครับ ก็เลยบอกน้องพนักงานที่รับออเดอร์ของเขาตอนแรกไปว่าอันนี้อร่อยมากๆ ซึ่งน้องพนักงานก็ยิ้มยกมือขอบคุณ แล้วก็เดินไปบริการโต๊ะอื่นๆต่อครับ มื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยวสองชาม โค้กหนึ่งกระป๋อง น้ำเปล่าหนึ่งขวด รวมราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งคุณอังเดก็จ่ายไป สองร้อย บาท แล้วก็บอกน้องพนักงานว่าไม่ต้องทอนครับ ร้านที่สองที่พวกเขามากิน แล้วก็สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเขามากๆ เป็นร้านขายเบอร์เกอร์ครับ คุณอังเดบอกว่านี่เป็นการกินเบอร์เกอร์ครั้งที่สองในประเทศไทย แต่ถือว่าเป็นครั้งแรกในกรุงเทพเลย เมนูที่เขาสั่งนะครับ ชื่อว่าสต็อกโฮล์มเบอร์เกอร์ ที่ใส่ชีส หอมแดง แตงกวาดอง มะเขือเทศ ผักกาด แล้วก็ซอสสูตรพิเศษจากทางร้าน แล้วก็มีพวกเฟรนช์ฟรายหน้าตาน่ากินด้วยนะครับ เขาบอกว่าฟังจากชื่อเมนูแล้วมันดูดีมาก น่ากินเลย แล้วเขาก็อยากรู้สุดๆว่าเบอร์เกอร์ในกรุงเทพจะมีรสชาติยังไง จะเหมือนที่อเมริกาไหม จะสู้ได้หรือเปล่า อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่าถึงแม้อเมริกาจะไม่ได้เป็นผู้คิดค้นเบอร์เกอร์ขึ้นมาก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่กินเบอร์เกอร์กันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเป็นจริงเป็นจังนะครับ จนเบอร์เกอร์เนี่ยแทบจะกลายเป็นอาหารประจำชาติของพวกเขาไปแล้วมั้งครับ ดังนั้นทั้งคุณอังเดและภรรยาที่กินแต่เบอร์เกอร์ของอเมริกามาตลอดชีวิต เขาก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นครับ ที่จะได้กินเบอร์เกอร์ของไทยดูบ้าง หลังจากเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟเขาก็ร้องว้าวออกมาเลยนะครับ บอกว่าหน้าตามันดูดีมากๆ ชิ้นใหญ่สุดๆเลย จากนั้นก็ลองกินเบอร์เกอร์เข้าไปคำใหญ่ๆครับ เขาบอกว่าเขาเชื่อมาตลอดเลยว่าอเมริกาคือประเทศที่ทำเบอร์เกอร์ได้อร่อยที่สุดในโลก แต่พอมากินเบอร์เกอร์ที่นี่เขาก็เริ่มเปลี่ยนใจครับ เพราะนี่คือเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่เขาเคยกินมาเลย เริ่มจากการปรุงเนื้อที่สมบูรณ์แบบสุกกำลังดี และส่วนผสมที่สดใหม่ลงตัว นี่คือสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขมากจริงๆ นอกจากนี้พวกวัฟเฟิลฟรายแล้วก็ซอสสูตรพิเศษต่างๆก็อร่อยแล้วก็กรอบมากๆ เขาบอกว่านี่มันสวรรค์ของนักกินเบอร์เกอร์เลย ใครที่มาเที่ยวกรุงเทพอยากให้ลองกินอาหารหลายๆแบบดู ไม่ว่าจะอาหารไทย อาหารอเมริกัน หรือพิซซ่า ที่นี่มีของอร่อยทุกอย่าง สำหรับเขาแล้วอาหารมื้อนี้ถือว่า perfect มากๆ อร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะ ถ้าใครอยากกินแบบนี้ก็ต้องมาลองด้วยตัวเองครับ ก่อนที่จะไปร้านต่อไปเขาบอกด้วยว่าไม่มีเมืองไหนในโลกที่จะมีอาหารอร่อยมากกว่าประเทศไทย ถ้าใครคิดว่าเมืองไหนอร่อยกว่าก็บอกมาได้เลย แต่สำหรับเขากรุงเทพคือที่สุดครับ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปต่อกันที่เยาวราชครับ ไปกินเกี๊ยวซ่ากินผัดไทย ซึ่งบอกเลยว่าปรุงได้น่ากลัวมากครับ คือเขาใส่ทั้งพริกป่น ใส่ทั้งน้ำส้ม บีบมะนาวตามด้วย แถมไม่ยอมคลุกให้เข้ากันด้วย ดูถึงตอนนี้นะครับ เอาจริงๆผมค่อนข้างกลัวว่าเขาจะบอกว่าไม่อร่อยนะ แต่ผิดคาดมากครับ คุณอันเดบอกว่ามันอร่อยมาก ถึงขั้นอุทานออกมาเลยว่า สวรรค์ ทำไมอาหารจานนี้มันถึงอร่อยขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ มันมีทั้งความกรุบของถั่วแล้วก็ความนุ่มของเส้น มันผสมผสานกันอย่างลงตัว อร่อยมากๆ พอได้ยินแบบนี้ก็เลยโล่งใจขึ้นมาครับ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินเล่นแล้วก็หาอะไรกินต่อเรื่อยๆจนจบคลิปไป คลิปนี้มีคนดูประมาณ สี่หมื่น กว่าครั้งนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ประมาณเกือบๆสามร้อยคอมเมนต์ได้ ซึ่งวันนี้ผมจะนำบางคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังนะครับ โดยคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยคือสวรรค์ของคนรักอาหาร มีเมนูให้เลือกเยอะมาก โดยเฉพาะอาหารทะเลที่อร่อยแบบเหลือเชื่อ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วิธีที่คุณทั้งคู่ลองชิมอาหารไทยท้องถิ่นนั้น ทำให้เห็นว่าคุณปรับตัวได้ดี และเปิดใจรับวัฒนธรรมท้องถิ่นมากๆ เป็นคู่ที่น่ารักจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ปกติฉันไม่ค่อยกินเบอร์เกอร์นะ แต่คุณทำให้ฉันอยากกินขึ้นมาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกคุณทำให้ผมอยากตามรอยไปกินเบอร์เกอร์เลย ผมจะไปถึงไทยในวันอังคารนี้ตอนบ่ายๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ วัฒนธรรมไทยคือการกินอาหารข้างทาง มีหลายแบบให้เลือกตามที่คุณต้องการเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันดูคลิปของคุณแบบหยุดไม่ได้จริงๆ คุณสนุกกับการกิน ส่วนฉันก็สนุกกับการดู คิดถึงประเทศไทยมาก อยากกลับไปเที่ยวอีกหลายๆครั้ง ผัดไทยคืออาหารโปรดของฉัน แต่ต้องเป็นไก่เท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุณดูอร่อยกับทุกอย่างเลย ขอให้สนุกกับทริปในประเทศไทยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ร้านนี้ได้มิชลิน แต่รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น คล้ายๆร้านเจไฝเลย แต่ร้านนี้ดูสะอาดและก็น่านั่งกว่ามาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผัดไทยกับปอเปี๊ยะทอด คืออาหารสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วคุณยังไปกินเบอร์เกอร์อีกเหรอ ฮ่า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  คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าพูดถึงอาหารไม่มีประเทศไหนสู้ไทยได้แน่นอน คุณต้องใช้เวลานานมากกว่าจะกินครบทุกอย่าง คุณต้องกินแบบคนไทย ต้องใส่เครื่องปรุงด้วยถึงจะอร่อยที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ ชอบตรงที่ประเทศไทยเนี่ยทำถึงเรื่องอาหารนานาชาติมาก คุณสามารถหาของอร่อยที่เป็นรสต้นตำรับแท้ๆทานได้เสมอ จากหลากหลายสัญชาติเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ พูดถูกเลยครับ อาหารทุกอย่างพอเหยาะเครื่องปรุงของไทยลงไป มันช่วยชูรสให้ดีกว่าต้นฉบับซะอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ ดีใจที่คุณชอบอาหารไทยนะ โอกาสหน้าอยากแนะนำให้ลองชิมข้าวซอยดู เป็นเมนูเด็ดของภาคเหนือ หวังว่าจะได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ปอเปี๊ยะอันนั้นดูธรรมดามาก เหมือนของที่ขายตามตลาดนัดทั่วไปเลย ถ้าอยากกินให้อร่อยอร่อย แนะนำให้ไปลองกินตามร้านอาหารไทยดีๆ จะดีกว่าครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เรื่องจริงเลยครับ พรามเบอร์เกอร์เนี่ยเด็ดมาก ผมตั้งฉายาให้ว่าเป็นเบอร์เกอร์ หนึ่งพัน เหรียญเลย คือมีวันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาที่เมืองแองเจลิส ฟิลิปปินส์ แล้วก็ตัดสินใจจองตั๋วบิน flight เจ็ดโมงครึ่งมาไทย เพื่อจะมากินเบอร์เกอร์เจ้านี้โดยเฉพาะ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่าพวกเบอร์เกอร์ บาเกต หรือว่าขนมปังต่างๆ ไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์อาหารไทยตั้งแต่ดั้งเดิม แต่เพิ่งถูกนำเข้ามาในไทยช่วงศตวรรษที่ สิบ กว่านี้เอง ส่วนการแปรรูปหรือการหมักแป้งนั้น เป็นภูมิปัญญาของการถนอมอาหารที่รับมาจากกลุ่มชาติพันธุ์อื่น และเมนูหลากหลายอย่างก็ได้รับอิทธิพลมาจากผู้อพยพต่างเชื้อชาติครับ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ อยากให้เข้าไปดูกันด้วยตาตัวเอง คลิปดีมาก สนุกกระชับฉับไว แล้วก็ใจฟูมากครับ ซึ่งผมวางลิงก์ไว้แล้วนะครับที่ใต้คลิป และถ้าใครชอบคลิปของช่องเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ